ในประวัติศาสตร์สามก๊ก ชื่อของคนที่ถูกพูดถึงมาก มักเป็นคนที่ชนะศึก คนที่ถือดาบ หรือคนที่ออกคำสั่งเสียงดัง แต่มีชายคนหนึ่งที่แทบไม่มีใครจำหน้า ไม่มีศึกให้เล่าขาน ไม่มีชัยชนะให้เฉลิมฉลอง แต่กลับเป็นคนที่วางรากฐานให้แผ่นดินอยู่ได้ยาวนาน เขาคือซุนจิ๋น ซุนจิ๋นไม่ใช่แม่ทัพ ไม่ใช่วีรบุรุษ เขาไม่ต้องการชื่อเสียง และไม่เคยแข่งกับใครว่าตนเก่งกว่า สิ่งที่เขาเก่งที่สุดคือ การจัดคนและจัดระบบ ในยุคที่ทุกคนแย่งอำนาจ ซุนจิ๋นเลือกสร้างความมั่นคง แทนที่จะรีบแสดงฝีมือ เขาเลือกดูว่าใครเหมาะกับตำแหน่งไหน ใครควรอยู่หน้า ใครควรอยู่หลัง เขาเข้าใจอย่างหนึ่งดีมาก การปกครองที่ยั่งยืนไม่ใช่การชนะศึกใหญ่ แต่คือการทำให้ระบบเดินได้แม้ไม่มีเรา ซุนจิ๋นไม่พยายามเป็นคนเก่งที่สุด เขาพยายามเป็นคนที่ทำให้คนเก่งทำงานได้ เขาไม่กลัวคนเก่ง ไม่ระแวงคนฉลาด และไม่อิจฉาคนมีความสามารถ เพราะเขารู้ว่า ผู้นำที่มั่นคงไม่จำเป็นต้องเด่นที่สุด แต่ต้องมั่นใจพอที่จะให้คนอื่นเด่น นี่คือเหตุผลที่ตระกูลซุนยืนอยู่ได้ในแผ่นดินโง่ แม้ผ่านความเปลี่ยนแปลงมากมาย ในโลกยุคใหม่ ซุนจิ๋นคือผู้นำที่ไม่ขึ้นเวที ไม่โพสต์คำคม ไม่ต้องให้ใครรู้ว่าเขาเก่ง แต่เป็นคนที่ทีมไม่พัง องค์กรไม่ล่ม และงานเดินต่อได้ แม้เจ้าตัวไม่อยู่ หลายองค์กรล้มไม่ใช่เพราะขาดคนเก่ง แต่เพราะผู้นำอยากเก่งกว่าทุกคน ซุนจิ๋นสอนเราว่า การปกครองที่แท้จริงไม่ใช่การควบคุม แต่คือการวางตำแหน่งให้ถูก คนที่ไม่ดังไม่ได้แปลว่าไม่มีอำนาจ บางครั้งอำนาจที่แท้จริง คือการทำให้ทุกอย่างทำงานได้โดยไม่ต้องมีชื่อเราอยู่ตรงกลาง และในโลกที่ทุกคนอยากถูกมองเห็น ซุนจิ๋นคือบทเรียนสำคัญว่า คนที่ปกครองได้จริง ไม่จำเป็นต้องมีใครรู้จักชื่อ แต่ทุกคนต้องรู้สึกได้ว่า โลกยังเดินอยู่